สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas fam car นะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับ ว่าตกแต่งชุด Huck แล้วเป็นอย่างไร อันดับแรกเลยที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ นี่เลยครับ กระจังหน้าเห็นไหมฮะกระจังหน้าด้านล่างเป็นชุด Huck แบบมีไฟ LED แบบ เท่ๆ4-5 ดวงติดตรงนี้เลยนี่ดูซ้ายขวานะครับ คุณสมบัติเดิมของ XLT อันนี้นะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วอยู่ในนี้ อยู่ตรงนี้เลยชุด Huck ก็สามารถครอบเข้าไปโดยที่มีรู ที่สามารถแบ่งให้ ไฟตัดหมอก เว้นช่องไว้ให้ได้นะครับ และไฟหน้าตัวนี้เหมือนเดิมเลยครับ เป็นไฟนี่ครับ daytime running light ตัว C แบบนี้นะฮะ เห็นไหม หลอดไฟเนียนๆ เหมือนมีแบบเม็ดทับทิมแบบนี้เลยเป็นทรง C แชมป์แบบนี้เลยครับ กระจังหน้านี่ ใส่กระจังหน้าแบบ Raptor นะครับ FORD แบบนี้เลยทรงอเมริกันนะครับผมแล้วก็ติด สกรีนอักษรคำว่า Ranger ตรงนี้ไปที่ฝากระโปรง และคันนี้มีการตกแต่งสกู๊ปหน้านี่ทำให้ดูฝากระโปรงรถใหญ่และบึกบึนขึ้นนะครับ ทุกคนไม่เคยเห็นฝากระโปรงหน้าเป็นยังไงก็ลองฉายไปดูอันนู้นนิดนึง ครับประมาณนั้น อันนี้ก็คือใส่สกู๊ปเพิ่มเติมนะครับทำให้มันดูใหญ่และบึกบึนขึ้นและเท่ขึ้น ส่วนอันนี้นะครับมาพร้อมกับเซตเลยนะครับ เป็นซุ้มล้อของนี่ชุด Huck เขาเลยนะครับ ใส่มาแบบนี้เลย พร้อมกับนี่แม็ก และขอบยางนะครับ อันนี้เป็นแม็กขอบ 16 นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นซีรีส์ยางขอบ 16 ทั้งหมดเลย เป็นแบบออฟโรด เอาไว้ลุยนะครับ ใส่เท่ๆขับบนถนนธรรมดาก็ได้นะครับผม และตัวนี้นี่มีบันไดข้างมาให้นะครับ เป็นทุนเดิมของเขาอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็นี่ พิเศษเลยคือมีเคลือบนี่ครับเขาเรียกว่า ครอบมือจับเปิดรถออกมา 4 ประตูเลยนะครับ และต่อมาตัวนี้นะครับนี่เซตของเขาเป็นครอบหลัง ก็มีมาแบบ เท่ๆอย่างนี้เลยเห็นคนเห็นไหม สี่ล้อเหมือนกันเลย แล้วก็จะมีขีดแดงๆที่ด้านหน้านิดนึงนะ ตัวนี้มีบันไดข้างมาให้ก็ ใช้งานได้ง่ายครับนี่เห็นไหม อันนี้อีกอย่างที่ตกแต่งเพิ่มเติมมาทำให้รถคันนี้ดูเท่ยิ่งขึ้นก็คือฝาท้ายนะครับ FORD นี่ เป็นแบบนี้เลยครอบท้ายสีดำมาแบบนี้เลยนะครับ และตัวนี้ มีเว้าช่องให้เห็นกล้องเห็นไหมครับนี่ กล้องหลังจะเป็นอย่างนี้ตัวก่อนไม่มีกล้องหลังนะตัวก่อนเป็นเซ็นเซอร์นะครับ และเปิดฝา อันนี้ก็ยังเป็นแบบเปิดฝาท้ายแบบปกติ ยังไม่มีฝาท้ายแบบทุ่นแรงมาให้นะครับ แล้วมาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้ มีนี่ครับครอบไฟด้านท้ายนะ ทำให้ดูแบบว่ารถมีมิติมากขึ้นนะครับ ไม่โล้นเกินไปนะครับ แล้วผมจะพามาดูรอบๆคันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เลยตัวนี้ XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ และสรุปเลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 934,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสนใจติดต่อผมเซลบาสนะครับที่ศูนย์ฟอร์ดพระประแดงนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 098-931-6267 นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วผมมีเบอร์ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ ยังไงก็โทรกันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้คลิปดีวันนี้ไว้เท่านี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ